โอเคค่ะแอลลี่คะพูดถึงบรรยากาศงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ ก็หนูดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มางานเขาดาวของพารากอนค่ะ ก็จริงๆแล้วมีถึงสามวันเลยหนูก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบมันเจ๋งมากๆที่มีถึงสามวันเพราะเหมือนได้แบบค่อยๆเขาดาวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเขาดาวของทุกคน เพราะว่าเหมือนเป็นปีที่สองแล้วมั้งคะที่หนูมีงานเขาดาวก็เลยแบบหวังว่าจะมีอีกเรื่อยๆค่ะ
พูดถึงช่วงเขาดาวหน่อย เราแบบตารางงานเราแน่นแค่ไหน
ก็มีเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งหนูดีใจมากๆ คือจริงๆ หนูเป็นคนชอบทำงานแบบช่วงปลายปี เพราะมันเหมือนได้เจอทุกคนแล้วแบบได้ เอ่อได้เจอแฟนคลับด้วยซึ่งทำให้หนูแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ enjoy มากๆ ในช่วงการทำงานเอ่อท้ายปีค่ะ
ก็ถือว่าแบบเป็นการ enjoy สิ้นปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากให้แอลลี่ recap ปี สองพันยี่สิบสามหน่อยว่าสำหรับเราอ่ะมัน Amazing ขนาดไหน
ใช่โอ้โหจริงๆ ปี สองพันยี่สิบสาม หนูทำหลายอย่างมากเลยค่ะเอ่อออกเพลงไป สอง เพลง มีเพลง Passcode รู้แค่คนเดียวกับ Zigzag นะคะ ที่เพิ่งปล่อยไปเลย ก็จริงๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วหนูยังแบบไม่ค่อยชินกับการ perform on stage เท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้หนูรู้สึกว่าแบบเออหนูกล้าพูดกล้าเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ่อปีนี้ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เอ่อได้ไปอเมริกาด้วยค่ะ ได้ไป perform ที่อเมริกามากับพี่ๆ โฟร์มิสด้วย ก็เป็น step to แบบเอ่อ international market มากขึ้นค่ะ ซึ่งปีหน้าก็มีแผนอีกก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะ
แล้วอยากให้พูดถึงความประทับใจในปีนี้หน่อยอาจจะแบบว่า อาจจะไม่ใช่เรื่องงานก็ได้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวเราเองก็ได้
ค่ะ ก็จริงๆ แล้วปีนี้ความประทับใจหนึ่งคือหนูสามารถ ซื้อรถให้ตัวเองได้ค่ะคันแรกใช่หนูไปสอบใบขับขี่มาตอนต้นปีค่ะ แล้วก็ปีนี้หนูรู้สึกว่าแบบ เออได้ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่แบบเราสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนิทกับคุณพ่อคุณแม่มาก แล้วก็ได้แบบดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ใช้เวลากับตัวเองด้วย แล้วก็กับเพื่อนๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าปีนี้แบบไม่ regret อะไรเลย แล้วก็ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำเยอะมากๆเลยค่ะ
รถคันแรกนี่คือเป็นรถคันแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรถคันแรกค่ะ
ถือว่าเป็นของของชิ้นใหญ่ที่สุดของ
ใหญ่ใช่ค่ะใหญ่ที่สุดเลยค่ะซึ่งหนูอ่ะเลิกขับรถไปแล้ว <laughs> คือหนูกลัวเพราะว่าแบบ หนูแบบรู้สึกว่าถ้าในเมื่อเรายังไม่พร้อมหนูยังไม่อยากออกไปบ่อยขนาดนั้น ก็เลยจะขับแค่แบบไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับบ้านขับไปซื้ออะไรคือเหมือนให้ได้ลองขับอะค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่มั่นใจถึงขั้นแบบจะขับพาคุณพ่อคุณแม่ไปไหน เพราะเราก็รู้สึกว่าแบบเราต้องดูแลทุกคนที่อยู่ในรถของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ใช่ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
แล้วเขาดาวมีมีแผนเขาดาวที่ไหน
เออหนูคิดว่าน่าจะเขาน์ดาวน์ที่บ้านค่ะปีนี้ <laughs> หลายๆทุกๆปีเลยแหละหนูเขาน์ดาวน์ที่บ้านเพราะหนูรู้สึกว่าแบบห้าสี่สามสองแล้วหนูก็จะแบบอยากอยู่กับม้าอยากอยู่กับแม่อยากอยู่กับแบบในห้องนอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าอาจจะต้องดูอีกทีว่าได้ไปเที่ยวปีใหม่ไหมค่ะ
แสดงว่าเราให้ความสำคัญกับช่วงปีใหม่ในการอยู่ครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆช่วงนี้หนูแบบจะเน้นอยู่กับครอบครัวเลยค่ะแล้วก็ช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปทานข้าวกับที่บ้าน
อยากจะให้แอลลี่ spoil แฟนๆแต่ว่าปีหน้าจะได้เห็นผลผลงานอะไร
อ๋อได้เลยค่ะก็ เอ่อมันว้าวมากๆนะคะหนูเองก็ว้าวเหมือนกันตอนที่รู้สิ่งนี้ หนูกำลังพูดถึงอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> คือ เอ่อคอนคอนเสิร์ตเหรอคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูขอออกเพลงก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้หนูมีห้าเพลงคอนเสิร์ตอาจจะจบเร็วเกินไปนิดนึงแต่ว่าเอ่อหวังว่าจะได้มีแบบ fan meet หรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวังว่าขอขอออกเพลงก่อนแล้วก็เอ่ออาจจะได้ไปต่างประเทศมากขึ้นทุกคนอาจจะได้ไปเจอหนูที่ airport มากขึ้นค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ว้าวๆเยอะเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
อ่าสุดท้ายแล้วอยากให้แอลลี่อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆ
ได้เลยค่ะก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ ของทุกคนเป็นปีที่มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เอ่อเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเจอแต่คนดีๆที่น่ารักในชีวิตเรานะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของอลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วถ่ายภาพหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ